อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะ ผมเห็นพี่โพสต์ใน
อืม
Facebook ขั้นตอนการทำหนังของพี่อ่ะมันเหมือนเป็นโชคชะตาของพี่อ่ะที่พี่เขียนบททิ้งไว้เฝ้ารอวันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ จริงๆไม่ได้เฝ้ารอวันหรอกมันเหมือนกับแบบว่าปกติโดยนิสัยผมอะเวลาผมเขียนบทหนังไปเสนอที่ไหนต่างๆนะถ้าเขาให้แก้บทผมก็จะไม่แก้ผมจะบอกเดี๋ยวผมเขียนเรื่องใหม่มาเสนอ
อืม
มันจึงทำให้ผมเนี่ยมีบทหนังในสต็อกเยอะมาก
ครับ
และทีนี้ช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยงานประจำผมอะคืองานเขียนบทละครโทรทัศน์อะ
ครับ
อยู่ๆมันก็นิ่งสนิทเลยไม่มีค่ายไหนเปิดเลย
ครับ
ผมไม่มีงานอยู่ร่วมปีผมก็เลยเอาบทหนังที่มันแบบเขียนทิ้งๆไว้เนี่ยไปหาในทุน
อืม
ทีนี้การหาในทุนเนี่ยถ้าหาในทุนเจ้าเดียวเนี่ยเขาจะตัดสินใจยากแล้วกัน
ครับ
ผมก็เลยใช้วิธีแบบรวมในทุนหลายๆเจ้ามีทั้งกลุ่มคนทำร้านอาหารกลุ่มคนทำอสังหาริมทรัพย์
อืม
แล้วก็มารวมการเขียน MOU ร่วมๆกันรวมไปถึงสมมติต่างๆว่าใครมีของก็เอาของมาลงแล้วก็ตีเป็นสัดส่วนหุ้น
อืม
ใครมีช่วง post production post production มาลงเป็นสัดส่วนหุ้นพอมีหลายๆเจ้าหลายๆ barter เนี่ยมันทำให้เขาแบบกล้าเสี่ยงกล้าลงเนี้ยมันก็ทำให้ผมมีหนังทำหลายเรื่องอยู่เหมือนกันช่วงนี้จะทำแบบเสร็จเรื่องนี้ต่อเรื่องนี้ต่อเรื่องนี้ด้วยความที่พอมีนายทุนหลายๆคนในหนึ่งเรื่องเนี่ยมันทำให้เขาตัดสินใจได้ง่ายขึ้นแล้วกัน
อืม ครับอ่า
ผมรู้สึกว่าเราได้เงินจำนวนน้อยจากคนเยอะๆ
อืม
มาสร้างสรรค์งานผมรู้สึกว่าอย่างน้อยมันก็ทำให้งานเราเนี่ยได้ผลิตออกมาโดยที่เราสบายใจมากขึ้นเป็นต้นว่าสมมติต่างๆว่าถ้าเรามีนายทุนเจ้าเดียว
อืม ครับ
เขาจะลงสัก10ล้านสมมติเขามีแค่10ล้านเนี่ยถ้าเราเอาแค่10ล้านมาทำหนังอะหนังยังไงมันก็โอกาสที่จะได้ดีมันก็ยากแสนยากอะ10 ล้านอะเพราะฉะนั้นถ้าเรามีคนนึงลง10ล้านคนนึงลง5ล้าน
ครับอืม อืม
อีกคนนึงอ่ะไม่ลงเลยสักล้านแต่ว่าเขามี post production เขาเอา post production มาหุ้นหรืออีกคนนึงเขามี CG เขาเอา
อืม
CG มาหุ้นแล้วก็รวมกันอย่างเงี้ย
ครับ
มันทำให้เราสามารถสร้างสรรค์งานได้อย่างต่อเนื่องมากขึ้น
อืมมันก็คือวิธีการทำหนังสมัยนี้
ใช่ใช่
อืม
มันเหมือนกับผมถูกถีบให้ต้องดำเนินวิธีนี้เพราะว่าไม่งั้นก็ไม่มีงานทำมันเหมือนแต่ว่าก็เป็นข้อดีนะมันทำให้ผมเรียนรู้กระบวนการต่างๆแบบ
ครับ
one stop service เลย
อ่า
จนถึงต้อหนังเข้าโรงภาพยนตร์เลยเพราะว่าแต่ก่อนนั้นนะถ้าผมทำกับค่ายอย่างเงี้ยใช่ไหมครับเราก็จบแค่ปิดกล้องหนังแล้วก็เสร็จแล้ว
ครับ อืม
ที่เหลือในทุนเขาก็ไปทำโพสต์ไปทำ PR Marketing เอาหนังเข้าโรงเองคำนวณเงินรายรับรายจ่ายเองทางนู้นทางค่ายแต่ว่าทางเนี้ยตอนเนี้ยมันกลายเป็นว่าเราต้องเป็น
อ่า
one stop service
ทำทุกอย่าง
ใช่ซึ่งมันก็มีข้อดีเราก็จ้างมืออาชีพในด้านนั้นมาทำให้เราเป็นซัพพลายเออร์ให้เรา
อืม อืม อืม
จ้างมืออาชีพทางด้าน PR จ้างมืออาชีพในด้าน Marketing อย่างเงี้ย
อ่า
และหรือในอนาคตถ้าใครเป็นบริษัทอีเวนต์ใหญ่ๆอยากจะร่วมทุนกับเพียงลำพระเพลิงก็สามารถพูดคุยกันหลังไมค์ใน Facebook ได้นะครับ
อ่าได้เลยก็จะเป็นตัวอย่างว่าภาพยนตร์เรื่องเนี้ยที่กำลังจะเข้าในวันที่ 9 มกราเนี่ยตัวอย่างของ One Stop Service คือตรงนี้เลย
แสนสนั่นพันสั่นสู้เลย
ใส่เต็มข้อ
โอ้ยเต็มข้อมากๆใช่แล้วเนื่องจากว่าเราไม่ต้องอะไรเดี๋ยวเราจะใช่
เป็นตัวเอง 100% ปรับตามใครถูกไหม
หรืออะไรอย่างนั้นใช่แล้วมันทำให้เราแบบว่ามั่นใจในสิ่งที่เราคิดแล้วคนที่เขาลงเงินเขาเชื่อในตัวเราด้วยเรารู้สึกว่า
อืม ครับ
เขายังเชื่อในตัวเราเลยอะแล้วทำไมเราถึงจะไม่เชื่อในตัวเราเองล่ะ
อ่า
เราก็เลยรู้สึกว่าใส่เต็มข้อเลยครับ
พี่ว่าเกี่ยวไหมที่พี่มีชื่อเสียงหลายๆด้านรวมถึงของเล่นด้วยคนที่มาทำกับพี่เขาเล่นของเล่นไหม
อย่างล่าสุดเนี่ยผมไปจีบบริษัทหนึ่งแล้วกันเจ้าของเขาก็เล่นของเล่นอยู่โดยบังเอิญใช่
อ่าก็คือคุยเรื่องของเล่นกันด้วยแหละเพลินๆเลย
ใช่ใช่
อ่า
คือมันเหมือนกับว่าไอ้คนเล่นของเล่นเนี่ยมันเหมือนหัวใจหนึ่งจะเป็นเด็กหัวใจหนึ่งจะเป็นผู้ใหญ่มันทำให้แบบว่าเอาความเป็นเด็กมาคุยกันก่อนนะแล้วมันละลายพฤติกรรมแล้วมันก็เลยแบบสนุกสนานไปกับสิ่งที่จะทำร่วมกัน
อ่า เหมือน เพลงนี้เหมือนเพลงนี้ขอพื้นที่เล็กๆให้ยังเป็นเด็กอยู่ได้ไหม
ก็คืออยากจะร้องเพลงอะคุณผู้ชมไม่ใช่อะไร แต่ผมรู้สึกว่าสิ่งที่ผมทำอะผมว่ามันไม่ใช่ทางเลือกนะ
<laughs> ครับ
แต่มันเป็นทางรอดอะผมรู้สึกว่าถ้าผมไม่ทำวิธีนี้เนี่ยมันไม่มีงานจริงๆ
อืม
ซึ่งมันกลับกลายเป็นวิธีการที่ดีผมรู้สึกอย่างนั้นนะเหมือนชีวิตผมแบบก้าวไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วอะมันคล้ายๆกับว่าเฮ้ยนี่มันเราบินได้นี่หว่าแต่เราไม่รู้อะเราต้องรอจนแบบโชคชะตาถีบเราตกเหวอะเราถึงรู้ว่าเราบินได้อะ
ครับ อืม อืมและเรื่องการเขียนบทละคร เป็นยังไงต่อ
ผมว่านาทีนี้ยากเพราะว่าสปอนเซอร์ไม่เข้าละครที่ฉายโทรทัศน์เลย
ครับ
แล้วบริษัทที่ยังทำอยู่ณนาทีนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะใช้พนักงานประจำเขียนบท
อื ม
ผมว่าโอกาสที่ฟรีแลนซ์จะได้งานเนี่ยผมอยากจะใช้คำว่าแทบจะเป็นศูนย์เลยนะเพราะว่าพิงลำพะเพิงครบเครื่องมากเลยนะทั้งในแง่
เหรอ
connection แล้วก็ฝีไม้ลายมือเรตติ้งที่มันการันตีมาจากอดีต
ใช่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 
ผมยังไม่มีงานอยู่เป็นปี เพราะฉะนั้นนะผมเชื่อว่าแบบต้องปรับตัวครับฟรีแลนซ์ต้องปรับตัวจริงๆนะคือเทคโนโลยีมันมาแล้วมันบีบเราจนเราต้องปรับตัวเพราะว่าถ้าเราไม่ปรับตัวเนี่ยความช่วยเหลือมันเดินทางมาไม่ถึงจริงๆแต่ถ้าเราปรับตัวเนี่ยมันเหมือนกับเราแบบเกรดถนนรอความช่วยเหลือผมก็ได้รับความเมตตาได้รับความไว้วางใจจากนักลงทุนหลายๆเจ้าอะ
อืม อืม ครับ
เพราะว่าผมแบบเกรดทางรอกลุยทางไปหาเขาจนเขารู้สึกว่าอ่ะก็ได้ว่าไหนลองดูกับไอพิงมาหน่อยสิ
อืม
เพราะฉะนั้นนะปรับตัวเถอะครับไม่งั้นไม่รอดจริงๆนะ
จากที่ผมเห็นนะพี่ปรับเยอะมากเลยนะพี่เช่าออฟฟิศใหม่มีวางแผนโครงการแอบไปดูมาออฟฟิศพี่พิงอะ วางแผนผังวางอะไรอย่างเงี้ย
คือออฟฟิศก็ไม่ได้อยู่ไหนไกลหรอกครับก็อยู่บ้านหลังถัดไปนี่เอง
บ้านข้างๆแอบไปดูมาแล้ว
ที่ผ่านมาผมทำหนังผมใช้โรงรถบ้านตัวเองอะครับ
ครับ
ทุบโรงรถบ้านตัวเองทำหนังแล้วพอตอนเนี้ยมันจะมีหนังที่เปิดเนี่ยใน line up เนี่ยก็มีอนาคตอะครับก็เลยแบบอ่ะ ทำออฟฟิศเพิ่มเพื่อว่าน้องๆที่มาร่วมงานกับเราเนี่ยหรือว่าผู้ร่วมทุนหรือว่านักแสดงเนี่ยถ้าเขามาแล้วเห็นบริษัทเป็นเรื่องเป็นราว
อืม ครับ
ไม่ใช่แค่ลานจอดรถหน้าบ้านทาวน์เฮาส์
อืมอืม
หลังเล็กๆอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เขาแบบว่ามั่นใจในตัวเรามากขึ้น
ครับ
ผมว่าเครดิตเรื่องสำคัญนะความเชื่อมั่นของคนที่เอาเงินมาลงกับเรา
อืม อืมถูกต้อง
และหรือความมั่นใจที่ว่าเฮ้ยเราเอาจริงไหมอย่างเงี้ย
อืมอืม
รวมไปถึงอำนาจการต่อรองด้วยล่ะครับคือมีหนังอยู่ใน line up หลายๆเรื่องเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยการต่อรองในหลายๆสิ่งก็ดีขึ้นเป็นต้นว่าง่ายๆอย่าง โปสเตอร์หนังแล้วกันสมมตินะครับถ้าเรื่องเดียวเนี่ยอาจจะเป็นราคานี้แต่ถ้าเราแบบเอ้ยเรามีต่อนู่นนี่นั่นนะอย่างเงี้ยก็อาจจะได้ถูกลงต่างๆนานารวมไปถึงค่า
ครับ อืม อ่า
กระบวนการทำ CG ทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ยครับ
ครับแล้วก็หนังเรื่องใหม่ของพี่พิงเนี่ยตลกโปกฮาเต็มข้อตามสูตรอย่างที่พี่พิงบอกไว้แน่นอน
แสนสนั่นพันสั่นสู้ชื่อก็บอกอยู่แล้ว
เฮ้ยแสนสนั่นพันสั่นสู้
เข้าวันไหนนะ
เข้าวันที่9มกราคมครับ
อย่าพลาด
อย่าพลาดนะฝากนิดนึงผมอยากให้พี่ guideline สำหรับน้องๆที่เรียนฟิล์ม ที่เรียนกำกับเรียนเขียนบททุกคนน่ะ เขาจะอยากรู้ว่าชีวิตจริงเนี่ยเขาจบมาแล้วเนี่ยเขายังไงต่อ
ยังไงต่อ
แนะนำ guideline คร่าวๆให้น้องๆหน่อย
ชีวิตจริงนะไม่ว่าคุณจะอยากทำตำแหน่งไหนอะไรก็ตามนะผมเชื่อว่านาทีนี้ตำแหน่งที่คุณอยากทำอยากเป็นนะมันมีคนอีกหลายร้อยคนหลายพันคนอยากทำอยากเป็นรวมไปถึงคนที่จบมาแล้วรวมไปถึงผู้กำกับเก่าๆที่ไม่มีงานตำแหน่งต่างๆเหล่านั้นนะมันมีคนที่จับจองอยู่แล้วเพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณอยากจะทำตำแหน่งไหนก็ตามอย่าเพิ่งเลือกตำแหน่งเบียดเข้าไปใน production ให้ได้ก่อน
อ่า
เบียดเข้าไปใกล้ๆก่อนทำให้เขาเห็นขยันให้เขาเห็นนะแล้วเดี๋ยววันหนึ่งเนี่ยโอกาสมันจะมาถึงเรายกตัวอย่างเช่นน้องที่เพิ่งมาทำกับผมเรื่องแสนสนั่นเนี่ยเขาเพิ่งจบมาเลยนะ
อืม ครับ
ผมรู้ว่าเขาอยากเป็นผู้กำกับแหละแต่เขาไม่เลือกงานเขามาทำ
อืม
continue แล้วเขาขยันขันแข็งมากเขาแบบคือผมดูในกองถ่ายนะโอ้โหมันวิ่งไม่หยุดเลยวิ่งหูตูบเลยอะเป็นเด็ก Gen Z ที่แบบว่าขยันมากๆอะเรื่องต่อมาเนี่ยที่กำลังจะเปิดเนี่ยผมขยับให้เขาเป็นผู้ช่วย2
อืม
แล้วผมวางไว้ว่าเรื่องถัดไปเนี่ยเขาเป็นผู้ช่วย1ซึ่งในอนาคตเนี่ยแน่นอนว่าเขาอาจจะได้มีโปรเจกต์ของเขาเองด้วยซ้ำไปอันนี้มันเกิดจากอะไรครับมันเกิดจากการที่เขาไม่เลือกตำแหน่งหน้าที่เขาเพียงแค่ขอให้เบียดได้ไปใกล้ๆคนที่มีอำนาจอยู่ในมือ
อ่า อืม อืม
คนที่มีโอกาสอยู่ในมือที่จะหยิบยื่นให้เขาได้
ครับ
แล้วเขาก็แสดงให้ผมเห็นเลยว่าโอ้โหเขาวิ่งแบบบอกว่าใช้อะไรนอกเหนือหน้าที่เนี่ยเขาทำเต็มที่เพราะฉะนั้นอยากจะบอกน้องว่าอย่าไปคิดว่าแบบเฮ้ยเราสมัครมาเพื่อทำหน้าที่นี้เนี่ย
อืม อืม
ถ้านอกเหนือหน้าที่อ่ะมันไม่ใช่หน้าที่เราเนี่ยอันเนี้ยเชื่อผมนะครับด้วยปัจจุบันเนี้ยมันต้องแบบ
ครบเครื่อง
โอ้โหมันต้อง multitask skill จริงๆนะแล้ว connection เป็นสิ่งที่ดีงามมาก
อืม
connection นี่คือสิ่งที่แบบว่าจะช่วยเราได้งานนะครับ
ครับ
อย่าสร้าง connection แต่กับคนใหญ่คนโตเชื่อผมสร้าง connection กับคนเล็กๆรอบตัวแล้วคนเล็กๆเหล่านี้เขาจะพูดพูดพูดจนไปเข้าหูคนใหญ่คนโตแล้วเขาจะเห็นคุณในที่สุด
อ่า ผมเคยฟังสัมภาษณ์พี่พิงมาเยอะอยู่หลายอันผมว่าผมเก็บทุกอันน่ะพี่พิงก็เคยได้รับโอกาสแบบเนี้ยจากที่พี่พิงเลื่อยไม้แล้วก็ทำฉากโบกรถหยุดครับหยุดครับเดี๋ยวขอตรงนี้ซีนนึงครับอะไรอย่างเงี้ยและพี่ที่ให้โอกาสพี่ก็ไหนลองเขียนบทมาสิ
ใช่ใช่โอ้โหอันนี้โอ้โหนี่เราพูดเป็นพอดแคสต์เลยถ้าใครไม่อยากดู
อะไรอย่างนั้น
YouTube ก็เปิดฟังแต่เสียงเป็นพอดแคสต์ก็ได้นะครับคือผมรู้สึกว่าผมเอาจริงๆนะ
อ่า
goal ผมเบื้องต้นเลยผมอยากเป็นพระเอกหนัง
อืม
เอาจากใจเลยไม่ได้อยากกำกับไม่ได้อยากเขียนบทไม่ได้อยากจะแบบทำเบื้องหลังแต่ทีนี้การที่คนตัวเตี้ยๆคนหนึ่งหน้าตาไม่ได้โดดเด่นเนี่ยจะเดินเข้าไปค่ายหนังแล้วบอกขอเป็นพระเอกหนังเนี่ยแน่ๆเลยอนาคตเราดับไม่ได้เป็นแน่ๆ
อืม
ผมก็เริ่มต้นจากไม่เป็นไรไม่ได้เป็นพระเอกหนังก็ทำฉากไปก่อน
ครับ
ทำฉากเป็นผู้ช่วยประกอบในหนังโฆษณาเขียนบทเบียดเข้าไปเห็นไหมขยายใหญ่แล้ว
อืม
เขียนบทได้เป็นผู้ช่วยผู้กำกับได้กำกับเรื่องแรกเล่นเป็นตัวประกอบเรื่อง2เล่นเป็นตัวประกบเรื่อง3เล่นเป็นพระเอกเองผมรู้สึกว่ามันเป็นขั้นตอน ของการเติบโต
เป็นเส้นทางเลยล่ะ
ใช่
เหมือนครั้งหนึ่งพี่พิงเคยบอกนะเคยบอกให้ลองเขียนมาเพราะพี่ก็แนะนำมาโจมันไม่มีนางเอกแล้วเรื่องมึงเล่าละเอียดไปมึงเอาจบไปใน3บรรทัดอ๋อมันต้องอย่างนี้เหรอวะเนี่ย
เทคโนโลยี คือจริงๆอ่ะไอ้คำว่าจบใน3บรรทัดอ่ะมันไม่ใช่สูตรของผมนะครับมันเป็นสูตรของคนที่เขาเก่งๆเพราะว่ายิ่งเดี๋ยวนี้โปรเจกต์มันเยอะมันมีให้นายทุนเขาเลือกเยอะนะ
ครับ ครับ ครับ
เขาแบบไม่อ่านอะไรยาวๆหรอกเขาอ่านแค่3บรรทัดแรกว่ามันกระตุกหัวใจเขาได้ไหม
โป๊ะไหม
แล้วเขาค่อยอ่านต่อไปถ้าแบบว่าเฮ้ย3บรรทัดนี้เรื่องมันน่าสนใจจริงๆเงี้ย
ครับนี่แหละครับพี่พิงลำพระเพลิงของพวกเราครับผม
ขอบคุณ JAB Studio มากๆเลยนะครับวันนี้แวะมาแบบว่าจริงๆแล้วเบื้องต้นนะเอาจริงๆนะผมโทรหาโจเองแหละบอกโจหนังผมจะเข้า9 มกราว่ะโจมาช่วยผมหน่อยวะ
โอ้
คุณผู้ชมครับถ้าใครดูรายการนี้แล้วกดไลค์แล้วก็ช่วยแชร์ด้วยนะครับไม่ว่าจะมี follow ตามคุณอยู่10คน20คนไม่เป็นไรครับมันเหมือนคอนเซ็ปต์ของผมแหละครับเราใช้ follow น้อยๆจากคนจำนวนมากสุดท้ายมันก็จะกระจายไปสู่คนจำนวนเยอะเองครับ
เราก็คือเด็กตัวน้อยๆอ่ะเด็กตัวน้อยพี่ให้เข้ามาถ่ายบ้านใน
อ่า
day one วันนั้นในปีนั้นน่ะก็รู้สึกดีใจมากๆแล้ว
อืม
ผมยังจำความรู้สึกได้เลยนะที่ผมมาบ้านพี่พิงครั้งแรกแล้วแบตเตอรี่ไม่พอแล้วผมบอกบ้านผมมีแล้วพี่ก็ขับ
อืม
BM สุดหรูของพี่ซิ่งไปเอาของที่บ้านหลังจากนั้นพี่มาบ้านบ่อยมาก
ใช่ใช่ใช่แต่แจ๊บโตเร็วจริงๆนะผมว่าแฟนเพจนี้คงจะเคยไปมาร้านแจ๊บแล้วล่ะโตเร็วมาก
เรียนเชิญเรียนเชิญ
อืม
ไม่แต่พี่พิงอ่ะก็เป็นคนให้โอกาสเราคนแรกในชีวิตของแจ๊บเลยด้วยซ้ำ
ใช่ใช่
ใช่มันไม่มีใครเลยนะพี่ไม่มีใครที่เราจะไปขออนุญาตถ่ายเขาก็เกรงใจอ่ะพี่
ใช่ใช่
แล้ว
อืม
ใช่
พี่พิงเป็นแบบมองเห็นมดตัวเล็กๆตัวนี้อะไร
น่ารัก
โอ้โห
เงี้ย
ผมว่าอันนั้นน่ะเทปนั้นน่ะผมแม่งแจ้งเกิดเลยนะจริงๆผมก็คิดไม่ถึงว่าพวกคุณแม่งจะแบบว่ากล้องเกิ้งไฟมาเต็มขนาดนี้อ่ะ
อย่างที่ผมบอกผม production กันมาก่อน
อืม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 
แล้วผมเจอสมัยที่ทำอ่ะผมทำมาหลายบริษัทกันแล้วมันโดนบีบเรื่องคุณภาพเรื่องอุปกรณ์เรื่องต้นทุนอะไรอย่างเงี้ยเราก็เหมือนหยอดกระปุกให้แจ๊บอ่ะ
อืม อืม อืม
ให้เราเลี้ยงแจ๊บอ่ะแล้วตอนนี้แจ๊บมันเริ่มคืนเรามาแล้วแต่ก็ยังคืนไม่สุด
อืม
บางเดือนก็ต้องหยอดคืนมาเหมือนกัน
อืม
ปีใหม่ผ่านมา3วันแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเรามาเริ่มอะไรใหม่ๆไปให้สุดครับ
อืม
แล้วก็อย่าลืมนะครับ9 มกราคมแสนสนั่นพันสั่นสู้ทุกโรงภาพยนตร์ครับ
นี่ดูท่าดูท่า
อันนี้คืออะไร
สั่งสู้
โอ้โห
ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่พิงนะครับ
ขอบคุณครับพี่โจขอบคุณครับ
ครับครับ นกน้อยคอยบินมาเดียวดาย ไม่วิไม่วายจะตายจะทนอารมณ์มอง เธอจะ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 เธอ ตกใจ
น้อยคอยบินมาเดียวดาย คิดมีวายกังวลให้หมุนหรือใจฟู
<laughs> ตลกแคลเป็นอย่างนี้ทุกครั้งป่ะคะ
ใช่
จริงนะ ผมชอบมากเลยตอนร้องเพลงแล้วหมาหอนเนี่ย ชอบมากเลย
มันจะกรี๊ดเลยเพลงนี้มันจะชอบมากเพลงนี้ดูนิ่งๆนะพอขึ้นปั๊บนะดูนะ
ควายควายด้วยควายด้วย